สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ผ้าไหมสุรินทร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆขาทางช่องของเรานะคะ จะพาพี่ๆมาชมไหมมัดหมี่แปดตะกอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ ลายสิงห์นะคะ ลายสิงห์ลายราชสีห์นะคะพี่ๆขาเป็นไหมมัดหมี่หกตะกอยกอ่าแปดตะกอยกดอกเม็ดมะยมหน้านางชายคุยนะคะ ตัวหน้านางนะคะพี่ๆขาตัวหน้านางเป็นหน้านางดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ ตัวท้องผ้านะคะเป็นสีอ่า กลมนะคะกลมอ่าแกมม่วงนะคะพี่ๆค่ะกลมแกมม่วงนิดนึงนะคะผืนนี้จัดโปรเบาๆเลยพี่ๆค่ะจัดโปรเบาๆเลยนะคะ จัดโปรเบาๆที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ หน้านางสวยๆแบบนี้แล้วก็มีชายคุยนะคะเอาเอามาจัดโปรให้พี่ๆเลยนะคะ เป็นอ่าลาย สิงห์นะคะ ลายสิงห์สวยๆแบบนี้นะคะโปรพิเศษเลยนะคะพี่ๆขาโปรพิเศษเลยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจผ้าชิ้นนี้นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาชมเป็นภาพนิ่งก็ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี หนูดีศูนย์ห้านะคะ N O O D E E ศูนย์ห้า นะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ